เดี๋ยวอีกทีโยนก็
ทำรั้ว
ทำรั้วรอบเลย
รั้ว
รั้วน้ำ
เออ
เอานายกที่
กว่าท่านเนี่ยเดี๋ยวตาพาเขาจะจังนี่โอ้ตาพายาพาพอดี
ก็หมดแล้วเนี่ย
ห้าเมตร ยาวเท่าไหร่ประยูน
สองพันสี่ร้อย
สองกิโลกว่า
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 สองพันสี่ร้อย
เรื่องพื้นที่ไม่มีปัญหาเพราะว่า
ไม่มีปัญหา
ขอใช้พื้นที่เรียบร้อยแล้ว
ไม่มีปัญหา
เออ เพราะว่าเส้นนี้มันจะเป็นเส้น
ถนนอันนี้ใช่ไหม ลาดยาง
คอนกรีต
คอนกรีต
เออ ถนนคอนกรีต
ถนนเส้นนี้ ทำแล้วได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์ค่ะ
ไปไปไหนมั่ง
ไปสามห้าบ้างไปสามเจ็ดบ้างไปสี่สิบแปดสี่สิบเจ็ด ได้หมดเลย เข้าไปได้หมดค่ะ ได้หมด
สินค้าการเกษตรสบายไหม
สบายค่ะ
ครับผมนายประยูร ธนสวุฒิผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่บ้านสระแตะตำบลช่องแคบครับวันนี้ผมมากับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนายกยิ้มครับกำนันตำบลช่องแคบกับสมาชิกอบตหรือชาวบ้านสระแตะอสมครับมาดูถนน ที่ได้งบปีนี้ ปีได้งบประมาณหกล้านกว่ากว้างห้าเมตรถนนไม่มีปัญหาครับ
แล้วชาวบ้านมีปัญหาไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มีไม่มี
ทำความเข้าใจแล้ว
ครับครับเข้าใจแล้วไม่มีไม่มีละ
ประชุมชาวบ้านแล้ว
ครับ
ทำแล้วมันได้ประโยชน์
ครับทำแล้วชาวบ้านก็ดีใจไปทานไร่ทำนาไปขนสินค้าของไอ้การเกษตรตอนนี้ทะลุหมู่หก ไปทะลุหมู่หกแล้วก็ไอ้หมู่หมู่หกที่เซรีราชคีราชเสรีราชครับที่ที่ชาวบ้านก็ทุกคนก็ดีใจครับได้งบปีนี้งบประมาณหกล้านกว่าครับ
ที่อยู่ที่ไหน
ที่อยู่ใกล้สามห้าค่ะ
เราใช้เส้นทางนี้นะ
ใช้เส้นทางนี้ค่ะไปสุนดนค่ะ
ใช้ประจำไหม
ใช้ประจำค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเดินเส้นนี้ตลอด
เดินทางนี้ตลอดค่ะ
วันนั้นเนี่ยหน้ำมันไหล
คือมันเหมือนอ้อยมันจะตามตามหนักมาสามหนนะ ถ้าเราไปขึ้นปุ๊บมันจะได้
ดูตัดนี่ฝั่งซ้ายนี่ไม่ได้เลย
ปัญหา ไม่ได้แกะ ชาวบ้านหมู่หกนี่จะใช้เส้นทางนี้ไปไหนไปอำเภอหรือไปไหนกัน
ไปอำเภอครับส่วนมากใช้เส้นทางนี้ไปอำเภอ
ไปอำเภอได้สะดวกสบายเนาะ
ครับผมเพราะมัน
เพราะว่ามันใกล้
กว่า
อ๋อสองกิโลกว่าถึงโซลาแต่แล้ว ประหยัด
พืชไร่ทางการเกษตรด้วย
เออ
เพราะแถวนี้ปลูกดอกดาวเรืองปลูกข้าวโพด
เออ
ปลูกพริกหลายอย่าง
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวบ้านเรานี่ไงชาวบ้านหมู่บ้านอื่นเขาก็ใช้เส้นทาง
ใช้เส้นทางนี้
ครับ
เป็นเส้นทาง
คราวนี้
สวัสดีค่ะดิฉันนางปริญญาทรัพย์เจริญนะคะกำนันตำบลช่องแคบ ตอนนี้รักษาการแทนผู้ใหญ่บ้านหมู่หกบ้านเสรีราชตำบลช่องแคบนะคะวันนี้ก็ได้มาสำรวจพื้นที่จะทำถนนคอนกรีตนะคะ หมู่สี่บ้านโซลแตะเชื่อมกับหมู่หกบ้านเสรีราชนะคะพร้อมด้วยนายกอบตช่องแคบนะคะแล้วก็สมาชิกชาวบ้านนะคะแล้วก็พี่น้องชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านนะคะ พี่น้องชาวบ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้นะคะก็จะได้มีถนนในการ ขนเคลื่อนย้ายทางการเกษตรนะคะพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ได้ดูดูแนวทางแล้วว่าพี่น้องเกษตรกรทั้งสองฝั่งถนนเนี่ยค่ะไม่มีปัญหาในการทำถนนเส้นนี้นะคะก็จะเป็นการพัฒนาหมู่บ้านตำบลของเรา เพื่อที่จะเชื่อมทางแล้วก็หมู่บ้านเสรีราชก็จะได้ใช้ถนนเส้นนี้ไปอำเภอได้สะดวกขึ้นค่ะย่นระยะเวลา แล้วก็ย่นระยะทางได้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมนายธนทร เผื่อบุญเกิดสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบเขตหมู่หกบ้านเสรีราชตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับวันนี้ก็ได้มีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบนะครับท่านนายกสมพงษ์ศรีบัวและท่านกำนัน ประจำตำบลช่องแคบนะครับท่านกำนันปริญญาทรัพย์เจริญแล้วก็รวมทั้งท่านผู้ใหญ่ ประยูนนะครับผู้ใหญ่บ้านสระแตะหมู่สี่นะครับรวมทั้ง ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลช่องแคบหลายๆท่านนะครับก็ได้มาสำรวจเส้นทางที่จะก่อสร้างถนนคอนกรีตนะครับ เนื่องจากว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน หมู่หกบ้านเสรีราชกับหมู่สี่บ้านสระแตะนะครับซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ใช้เส้นทางนี้ในการขนย้ายสินค้าทางการเกษตรนะครับแล้วก็ในการสัญจรไปมานะครับก็ปีนี้นะครับได้งบประมาณที่ว่าจะทำคอนกรีตเพื่อมาแก้ไขความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งนายกและก็ ทางหน่วยงานที่สนับสนุนงบประมาณนะครับขอบคุณมากครับ
เส้นทางนี้ ถ้าดำเนินการก่อสร้างแล้วมีผลกระทบกับชาวบ้านไหม
ครับสำหรับเส้นทางเส้นนี้นะครับถ้าได้รับการก่อสร้างแล้ว เป็นความโชคดีของชาวบ้านนะครับชาวบ้านไม่มีผลกระทบใดๆกับชาวบ้านนะครับเนื่องจากว่าชาวบ้านได้ให้ความยินยอมในการก่อสร้างถนนคอนกรีตเรียบร้อยแล้วครับ
อืม